แล้วก็ทีหลังถ้าพูดเรื่อง ถ้าเขาที่มาขุดเรื่องนี้แล้ว ให้อุตสาหกรรมจังหวัดมา ทาง 77 จังหวัดก็ไม่ต้องมากันนะครับ หมดเสียเวลาของเขานะครับ เห็นไหมครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตนิดนึงครับพี่
ไม่ต้อง นะครับ ก็ขอให้ดันต่อนะครับ เพราะยุคนี้ประชาธิปไตยเป็นบ้านพอสมควรแล้ว ไปถูกตาชาวบ้านไม่ได้แล้วนะครับ หมดยุคแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ ยุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตยหนึ่งนานแล้วนะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราเข้ามาก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วถ้าไม่เห็นด้วย เราก็มาทำประชามตินะครับ
คนหญ้าได้กับเมือง ถ้าข้างในคนไม่ต้องการอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวให้อุตสาหกรรมเนี่ย เชื่อว่าอย่างน้อยนับ 1 ถึง 10 โถแน่นอน ให้นับแล้วข้างในเท่าไร ข้างนอกเท่าไรนะครับ ถ้าข้างในมาว่า
ขอเชิญมาร่วม
ท่านเลย
ร่วมแสดงกันหน้าเวทีดีกว่าครับ จะได้
ไม่ต้อง เสียเวลา เสียเวลา
มีหลักฐาน มีหลักฐาน มีใช่ มีหลักฐาน
เสียเวลา พอมายุคนี้ชาวบ้านก็กินข้าวนะครับ เขาเลิกกินหญ้านานแล้ว เอาแบบนี้
คือใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ผมว่าเวทีมีให้พูดแล้ว ควรจะทำเป็นอย่างนั้นนะครับ
คนออกกติกาไม่เป็นกลางไม่ต้องฟัง คนออกกติกาไม่เป็นกลางไม่ต้องฟัง
อันนี้กฎหมายมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าเกิดถึงเวลาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือมารับฟังความคิดเห็นชาวบ้าน
จะบอกว่ากฎหมายต้องเป็นอย่างนี้ แต่อุตสาหกรรมจังหวัดไม่จริงใจในการแจ้งชาวบ้าน ไม่รู้ล่วงหน้าครับ
มีคนเห็นด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดเหตุผลแล้วผมว่าเลื่อนไปเถอะครับ
ทุกเสียงของชาวบ้าน
ให้ชาวบ้านได้เตรียมตัวให้มากกว่านี้ มีข้อมูลให้มากกว่านี้ครับ อย่ามามุบมิบแจ้ง
นี่ผมเนี่ย คุณไม่ออกอ่ะ คุณไม่เกี่ยวเลยครับ
ครับ ถามว่าเจ้า กลับใต้ถั่วเลยครับ ใต้ถั่วเลยครับ ครับ ใต้เลยครับ นี่คือชาวบ้านที่ไม่ยินยอมให้เอาลายเซ็นไปใช้ในทุกๆ กรณีของวันนี้ครับ ได้เลยครับ แล้วก็ภาพนี้ก็ต้องเข้าเลยครับ จะขึ้นมาตอนนี้
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
นะครับ ก็ต้องเห็นว่าชาวบ้านไม่เห็นด้วยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสมควรจะยกเลิกนะครับ
เอามาจะเทียบเอง
ยกเลิกในวันนี้ ถึงถามก็ต้องไม่มาให้มันดีนะครับ เพราะไม่ได้ ไม่ได้ ทางบริษัท หรือผู้ว่าการจังหวัดมีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอว่าให้ทารุณกรรมยกเลิก รอถามตัดสินเองนะครับ
จบแล้ว จบ
เชิญ เชิญครับ
ตอนนี้วันนี้มันจะจบแล้วไง วันนี้ก็ยังยกเลิกไม่ทัน
พี่หมายเลขมีปากกาอีกไหม
ครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ลายเซ็นที่เซ็นวันนี้เพื่อความสบายใจ ขอเชิญผู้ใหญ่มาเซ็นยกเลิกได้ไหมครับ ผู้ใหญ่เขียนยกเลิกเซ็นกำกับเลยครับ
นี่เซ็นของเราลงชื่อคัดค้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเขียนยกเลิกเซ็นกำกับเลยครับ ครับ เดี๋ยวลายเซ็นเนี่ยต้องเซ็นยกเลิกทั้งหมดนะครับ นะครับ หาผมเดี๋ยวจะพูดเสียหาย ไม่น้อยว่า
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจว่างานนี้ไม่สำเร็จเพราะ สจ. มาเสือก เข้าใจใช่ไหม สจ. คือตัวแทนปวงชนชาวจังหวัดชุมพร ที่ได้ตั้งแต่ Pathiu ถึงแมว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้ยินกับหูเอง ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 ผมออกจากบ้านก็มีความเชื่อมั่นว่าผู้ใหญ่หมู่ 13 ที่ผมรู้จัก ต้องอยู่กับชาวบ้านแน่นอน เพราะฉะนั้นบริษัทจะไปนั่งแอบคิดแอบฝันว่าจะใช้ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเครื่องมือ เลิกคิดได้แล้ว แล้วในฐานะ คสช. ตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง กราบขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับ กับพี่น้องหมู่ 13 และใกล้เคียงทุกคน ที่สะกดความถูกต้อง สะกดความดีงามไว้กับสังคม เพื่อลูกเพื่อหลานไว้ต่อไปได้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ และทุกกระทรวงทบวงกรม เปิดหูเปิดตานะครับ อยู่ข้างชาวบ้าน อยู่ข้างตาสีตาสา ที่เสียภาษีเป็นเงินเดือน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ